สวัสดีครับผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ ถ้ามีเสียงขาดขาดให้หายไปก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมเองอ่ะ จะทำการตัดเสียงรบกวนออกนะครับ เพราะว่าข้างๆบ้านเนี่ย เขาก่อสร้างหนักมากนะครับ ทั้งเจาะทั้งตีนะครับ มันก็มีเสียงรบกวนเนาะ หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนคงไม่ว่าอะไรกันนะครับ วันนี้ ผมอยากพาทุกคน มาฟังเรื่องราวของน้องพนักงานกันบ้าง บางคนน่ะ ทำงาน ในหน่วยงานต่างๆ ที่ไม่เกี่ยวกับบริษัทนะครับ ไม่เคยรู้ว่าชีวิตของพนักงานเนี่ย เขาเป็นอย่างไร สำหรับพนักงานบางคนเนี่ย ก็เงินเดือนเยอะ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท ถ้าติดพนันเนี่ย ยังไงก็หมด แต่เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ น้องเงินเดือนแค่หมื่นต้นๆนี่ ได้ค่าเบี้ยขยัน ได้ค่าสวัสดิการต่างๆรวมแล้วก็ไม่เกิน หมื่นสองพัน ราวๆนี้แหละ แต่น้องติดพนัน แล้วก็มีความเสียหายหนักมาก ผมเองก็พยายามไล่ถาม จนได้เกิดดีเทลความเสียหายประมาณสามสิบสองรายการ เยอะไหม บางคนก็บอกว่าโอ้โหพี่อ๊อฟ ไม่น่าจะหมดเยอะขนาดนี้ จริงครับ ทุกคนก็ลองสังเกตตัวเองดูดิ ในครั้งก่อนน่ะ คุณยืมเงินแฟนคุณกี่ครั้ง ยืมเงินครอบครัวคุณกี่ครั้ง เคยนับบ้างไหม บางทีเราจำเป็นเงินก้อนแสนหนึ่งสองแสน เราว่าเราเยอะแล้ว แต่ถ้าเราลองไล่จริงๆนะครับ คนนั้นห้าร้อยคนนี้แปดร้อย สองพัน สามพันเนี่ยมันน่าฟังกว่ากันนะครับมันแยกรายละเอียดออกมา แล้วเราก็จะคิดว่าเออว่ะพี่อ๊อฟพูดถูก นี่ขนาดผมยังไม่รวม จิกเงินเมียสี่ห้าร้อยนะ แล้วก็เพื่อนอีกหลายๆคนน่ะ ทุกคนครับ ผมจะบอกทุกคนอย่างนี้ ตอนที่ผมอ่ะเป็นหัวหน้างานในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนคร เคยมีพนักงานบางคนหรือหลายคนมาก เงินเดือนตัวเองประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้า ก็อาจจะไม่เยอะจนเกินไปหรือไม่มากจนเกินไปเนาะ ติดพนันครับ บางคนก็ติดหวยยี่กี้ บางคนก็ติดบาคาร่า บางคนก็ติดสล็อต ไปยืมหนี้สินเขาครับ คนละห้าร้อยบ้าง คนละพันบ้าง บอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนจะจ่าย แต่พอถึงสิ้นเดือนแล้ว ก็ไม่จ่ายครับ ทำเป็นจ่าเฉย พอเขาไปทวงก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมไม่เคยโกหกทุกคนในบริษัท หรือในโรงงานน่ะ จะต้องมีบุคคลจำพวกที่ผมพูดมาเนี่ยอย่างน้อยประมาณสองคนถึงสามคน คือเหนียวหนี้ บางคนนะครับเป็นหนี้เขามาสี่ปีห้าปี หนี้แค่ห้าพันนะครับ ดอกก็ไม่ใช้ อยู่อย่างนั้นแหละ สุดท้ายก็ได้หนีหนี้หนีสินเข้าไปนะครับ โอ้โหหนักจริงๆนะครับ ทุกอย่างมันก็เกิดจากการใช้จ่ายเกินตัว แล้วหลักๆก็มาจากพนันนี่แหละ นี่ผมพยายามนำเสนอของจริงเลยนะครับ ผมเชื่อว่ามีใครหลายคนเนี่ย หมดเยอะเหมือนน้องคนนี้แหละ แต่ไม่กล้าแสดงออกมา แต่น้องคนนี้ เขากล้าแสดงออกนะครับ เขาอยากจะแชร์เรื่องราวของเขา ให้กับพวกเราทุกคนได้ฟัง ว่าการพนันเนี่ย ต่อให้คุณมีเงินเยอะขนาดไหน หรือเงินเดือนน้อยขนาดไหน โดยรวมแล้ว มันต้องไปจบด้วยคำว่าหมดกันทุกๆคน หวังจะเอาอะไรจากมันร้อยสองร้อยอ่ะ ไม่ได้หรอกครับ อย่างที่ผมเคยบอกอ่ะ คุณจะเอาวันละบาท ถ้ามันจะไม่ให้คุณเนี่ยยังไงก็ไม่ได้แทงทบไปถึงสิบสี่ตา นั่นคือหมดล้านกว่าบาทนะครับ ใครที่ต้องการจะแชร์เรื่องราวของเองเข้ามา อยากเป็นส่วนหนึ่ง อยากให้ผมทำคลิปให้ ผมจะไล่ถามเลยนะครับ ว่าคุณยืมเงินใครบ้าง ถ้าคุณนึกไม่ออก ให้คุณ ไปคิดใหม่ผมรอได้เสมอผมรอคุณได้ คุณต้องการอยากเอาคลิปของคุณไปลงในเดือนไหนวันที่เท่าไหร่ผมจับให้ได้ ยิ่งบอกความเสียหาย เยอะได้ ยิ่งดี ฝากทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องนิ ไปพร้อมๆกันนะครับ ฟังดีๆฟังแล้วเตือนสติของตัวเองนะครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟหนูชื่อนินามสมมตินะครับ ทุกคนที่ผมพูดมาทุกคลิปจะเป็นชื่อนามสมมติทั้งหมด แล้วดีไม่ดีนะครับ แต่ละคนนี่อาจจะอยู่ระยองแต่ผมไขว้หรือจับให้อยู่แถวชลบุรีหรือที่อื่นเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์แต่อายุผมลงของจริง ทุกคนไม่ต้องกลัว ผมเองพยายามทำหน้าที่ของแอดมินที่ดีที่สุด ข้อมูลส่วนบุคคล ผมจะรักษาไว้ให้ดีที่สุดนะครับผม ต่อเลยครับน้องอายุสามสิบเจ็ดปี ทำงานอยู่แถวจังหวัดสมุทรปราการ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเคยมีแฟนวงเล็บตอนนี้เลิกกันแล้วนะครับ มีรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน ก็คือ Honda Click มีทองหนึ่งบาทหนูติดสล็อต เล่นมาสามปี ต้องย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้วตอนนั้นหนูอายุสามสิบสี่ปีค่ะ เห็นเพื่อนปั่นสล็อตในค่ายหนึ่งขั้นต่ำเบทละสิบห้าบาท เพื่อนเล่าให้ฟังว่าบวกทุกวันถอนทุกวัน เกิดกิเลสค่ะ อยากได้เหมือนเขาจึงให้เพื่อนสมัครให้ ครั้งแรก หนูเติมเข้าไปสามร้อยบาทหมดไวมาก พอเติมไปครั้งที่สอง ห้าร้อยบาทรอบนี้แจกได้มา หนึ่งพันสองร้อย บาท กำไรสี่ร้อยบาทนี่คือภาพจำของหนูเลย และหนูก็ติด เล่นมาเรื่อยๆได้บ้างเสียบ้างโดยรวมก็ยังดีอยู่ มีความสุขมากในช่วงนั้นสนุกสนานกับการปั่นสล็อต สุดยอดมากเลยครับ และความหายนะของหนูก็มาถึงพอถึงเดือนมีนาคมสองห้าหกหก หนูได้เปลี่ยนค่ายเล่น อยากเล่นเบทละสองบาทสามบาทดูบ้างมันจะเป็นอย่างไรแรกๆ ก็เหมือนจะดีมีรางวัล mega super mega ให้เห็นบ่อยมาก แต่พอหลังๆมาไม่แจกเลย scatter ก็ไม่มาเงียบมาก พยายามย้ายเกมเล่นแล้วมันก็เหมือนจะรู้กันเงียบทุกเกม รู้สึกหงุดหงิดค่ะต่อให้หงุดหงิดมากเท่าไหร่หนูก็ไม่ขยับหรือปรับเบสให้สูง ก็คือตนเองนะครับไม่ได้มีทุนหนาขนาดนั้น เต็มที่ ปั่นไม่เกิน เบสละสิบบาท แต่ก็โดนหรือขาดทุนทุกตาวงเล็บตอนที่โดนมันกินนะครับ แต่ถ้ามันจะแจกหรือแตก จะมาตอนที่หนูใกล้หมดเงินแล้วใช่ครับมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆคือมันทำให้เราหัวร้อนนะครับ เหมือนหลับ แต่กลับมาไม่ได้นะครับ ต่อเลยครับเหมือนจะรู้เลยค่ะและหนูก็เล่นมาเรื่อยๆจนในเดือนมีนาคม จำได้ว่าเสียไป สองหมื่น บาทค่ะ โดนแบบน้ำซึมบ่อทราย พอเข้าเดือนเมษายน หนูเริ่มติดหนักเล่นทุกวันเสียวันละ สามร้อยถึงห้าร้อยบาท พักหลังๆไม่ได้กำไรเลยค่ะจนเงินเก็บในบัญชีที่เคยมี แปดหมื่น กว่าบาทหมดค่ะและหลังจากนี้ไปหนูก็เริ่มเป็นหนี้ต่างๆโดยแยกออกมาดังต่อไปนี้คือนี่คือสิ่งที่ผมไล่ถาม แล้วบางส่วนน้องก็จดไว้เพราะน้องเป็นหนี้เขาเยอะมาก ทุกคนลองไปดูนะครับ ว่าน้องผู้หญิงคนนี้ เป็นหนี้เขาเยอะขนาดไหน ข้อหนึ่ง หนูได้ยืมเงินรุ่นน้องคนหนึ่งสองพันอยู่ในลายผลิตเหมือนกันเอามาเติมเล่นจนหมด สองหนูได้โกหกทางบ้านว่าจำเป็นต้องใช้เงินไม่ให้มา สามพัน เอามาเติมเล่นจนหมด นี่คือสิ่งที่น้องเสียใจมากแม่ของตัวเองก็ไม่ค่อยมีเงิน อุตส่าห์เก็บเงินคนแก่ไว้นะครับ เอาไว้กินเอาไว้ใช้แต่น้อง ก็ไปถลุง เอามาเติมเล่นสล็อตจนหมดนี่คือเรื่องจริงเลย ที่สะท้อนให้ทุกคนเห็นว่าการพนันมันเคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นบ้าง ฝากเตือนนะครับใกล้จะปีใหม่แล้วคิดถึงพ่อกับแม่ให้มาก ข้อสาม ยืมเงินพี่คนที่รู้จัก ห้าพัน บาท พอได้มาก็เอาไปเล่นจนหมดสี่ ก็ไปทำบัตรเครดิตได้วงเงินมา สองหมื่น บาทเอาไปเติมเล่นจนหมดห้า ติดหนี้ค่าห้องเช่านะครับ ค่าห้องของน้อง หนึ่งพันแปดร้อย บาทติดเดือนแรกนะครับ จริงๆแล้วน้องมีเงินจ่ายแต่น้องเอาเงินค่าห้องไปเล่นพนัน เคยมีคนทำแบบน้องมาหลายคนมากแต่ผมไม่ได้ นำมาเล่า บางคนติดสามเดือน บางคนติดสี่เดือนเขาก็ไล่ออก นี่แหละครับการพนัน เห็นไหมครับ มันสามารถทำได้ทุกอย่างจริงๆ หก ยืมเงินเพื่อนในไลน์คนที่หนึ่ง คือมีเพื่อนเยอะนะครับ สองพัน เอาไปเติมเล่นจนหมด เจ็ด ยืมเงินพี่ต่างไลน์ก็คือต่างแผนกนะครับ ก็คือคนที่สอง ได้มา หนึ่งพัน ก็เอาไปเล่นจนหมด แปด ยืมหัวหน้างานคนที่หนึ่งก็คือหัวหน้างานของตัวเองนะครับ สองพัน ก็เอาไปเติมเล่นจนหมด เก้า ยืมเงินหัวหน้างาน คนที่อยู่แผนกอื่นนะครับอีก หนึ่งพันห้าร้อย ก็เอาไปเล่นพนันจนหมดสิบ ยืมเพื่อนอีกคนนะครับก็คือคนที่สาม ได้มา หนึ่งพัน ก็เอาไปเล่นพนันจนหมด สิบเอ็ด ยืมเพื่อนคนที่สี่ เจ็ดร้อยบาท เอาไปเล่นพนันจนหมด สิบสอง ยืมเพื่อนคนที่ห้า สามร้อยบาท ก็เอาไปเล่นพนันจนหมด เห็นไหมครับ ช่องทางไหนเอาหมด คนไหนให้ได้ เอาทุกคน จะกี่บาทก็ช่างยังไงก็ต้องเอา ถ้ามันติดหนักนะครับ สิบสามเอารถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไปจำจอดนะครับ ได้เงินมา แปดพัน บาทก็เอาไปเล่นจนหมด สิบสี่เอาทองของตัวเองไปขาย ที่มีหนึ่งบาท ได้มา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทก็เอาไปเล่นจนหมดนะครับ เห็นไหมครับทุกคน การพนันมันเคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นบ้าง ร้อยสองร้อยก็พอแต่เป็นยังไงครับโดนไปหลายหมื่นแล้ว ยังไม่จบครับ ข้อสิบห้าเลิกกันกับแฟน แฟนไม่ไหวเพราะติดพนันหนักมาก ใครห้ามยังไงก็ไม่ฟัง เห็นไหมครับ คนในไลน์เขาพยายามบอกน้องผู้หญิงคนนี้แล้วอย่าเล่นนะ แต่น้องก็ไม่ฟัง ดื้อด้านเล่น จนได้เป็นหนี้เยอะ ข้อสิบหก ติดหนี้ค่าแชร์เปียมาก่อน เจ็ดพัน บาท ไม่มีเงินส่งเขา เงินที่ได้มา ก็เอาไปเล่นจนหมด สิบเจ็ด ติดหนี้ ค่าห้องแม่บ้านสองเดือนเป็น สามพันหกร้อย ไม่จ่ายเลยนะครับ โอ้โหสิบแปด ยืมเงินคนข้างห้องเพราะเคยคุยกัน หนึ่งพัน บาท เห็นไหมครับทำไมถึงกล้าแล้วก็เอาเงินนี้มาไว้กินไว้ใช้ แต่ส่วนมาก เอาไปเติมเล่นจนหมด สิบเก้า ติดค่าหวยคนที่หนึ่งฟังดีๆนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวจะจ่ายแต่ไม่จ่าย สุดท้ายเขาก็ไม่ให้ซื้อ ข้อยี่สิบติดค่าหวยคนที่สอง แปดร้อยบาท เหมือนกันเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดติดค่าหวยคนที่สาม หกร้อยบาท ยี่สิบสองติดค่าหวยคนที่สี่ หนึ่งพันบาท นี่แหละครับ คนในบริษัท ของน้องขายหวยกี่คนน้องติดทุกคน แรกๆเขาก็เชื่อใจอาจจะให้เขาบ้างแต่พอนานไปคุณเห็นไหม ขนาดเงินค่าหวยยังไม่มีจะจ่ายเขาเลย ส่วนข้อยี่สิบสาม ติดค่าอาหารกลางวันป้าร้านที่หนึ่งนะครับ หกร้อยบาทไม่มีเงินจ่ายเขา ยี่สิบสี่ติดหนี้ค่าอาหารกลางวันป้าร้านที่สอง ห้าร้อยบาท ในโรงงานของน้อง มีคนขายกับข้าว มีทั้งหมด สี่ห้า ร้าน น้องสนิทกับสองร้านนี้ติดเขานะครับ เห็นไหมครับทุกคน คนเล่นพนันเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างจริงๆนะ คุณอย่าคิดว่าเรื่องที่ผมพูดมา มันจะไม่จริง ยังมีอีกหลายคนมาก ที่ผมเคยเห็น แล้วผมเคยเจอหนักกว่าน้องผู้หญิงคนนี้ก็มี นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ ข้อ ยี่สิบห้า ติดหนี้ร้านค้าสวัสดิการก็คือร้านค้าในโรงงานของตัวเองนะครับ อีก สี่ร้อย บาท โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ ยี่สิบหก แม่บ้านไล่ออกจากห้องเพราะค้าง ค่าเช่าห้อง สาม เดือน นั่นแหละครับ เห็นไหม ยี่สิบเจ็ด ลาออกจากบริษัท วงเล็บ หนีหนี้เขานะครับ เพราะหนี้เยอะเกิน โดยรวมมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ส่วนข้อ ยี่สิบแปด หนีไปอยู่กับพี่สาวอีกที่หนึ่ง ทำงานได้แค่ค่าแรงรายวันไม่พอกิน ก็ได้ไปยืมเพื่อน คนที่ทำงานด้วยกันอีก สามร้อย บาท อื้อหือ หนักมากครับ ยี่สิบเก้า ยืมเพื่อนอีกคนคนที่หนึ่ง ห้าร้อย บาท เอาไว้กิน สามร้อย เติมเล่น สองร้อย ส่วนข้อ สามสิบ ยืมเพื่อนคนต่อไปคือคนที่สองได้มา ห้าร้อย บาท เหมือนเดิมกิน สามร้อย สองร้อย สุดยอดเลยนะครับ ส่วนข้อ สามสิบเอ็ด ยืมพี่สาวตัวเอง หกพัน บาท เอาไปเติมเล่นจนหมด สามสิบสอง ยืมน้าตัวเอง แปดพัน บาท เอาไปเติมเล่นจนหมด หนักไหม หนี้สินเยอะแยะไปหมดเลย ผมพยายามย้ำ พยายามเตือน ให้หาคนมาจัดการเรื่องเงิน ตราบใดที่มีเงินในบัญชียังไงก็ต้องเติมเล่น เพราะว่าอายุมันยังได้ ใจมันยังไม่อยากยอมแพ้นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกวันนี้หนูก็นอนร้องไห้ทุกคืน เพราะก่อนหน้านั้น ก็ได้ทะเลาะกับพี่สาวหนักมาก มีเงินติดตัว สองพัน บาท ยังดีที่ได้ห้องอยู่วงเล็บนะครับ ห้องเดือนละ หนึ่งพัน บาท แม่บ้านใจดีให้จ่าย ห้าร้อย ก่อน แล้วเข้าอยู่ได้เลย เหลือเงินอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซื้อขันน้ำหนึ่งใบ ยี่สิบบาท แปรงหนึ่งอัน สบู่หนึ่งก้อน ผงซักฟอก หนึ่งห่อ สมเพชตัวเองมากค่ะ เพราะความโกหกและนิสัยขี้โกงเป็นหนี้เขา จึงทำให้เป็นแบบนี้ เหมือนที่พี่ออฟบอกค่ะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตจริงๆ ที่หนูจะต้องคิดได้ มันจะต้องเจอกับตัวเองจริงๆแย่มากค่ะรู้ตัวก็สายเกินแก้แล้วค่ะหนี้เยอะมากใช้ไม่หมด ตอนนี้หนี้บัตรจำเป็นต้องให้ธนาคารฟ้องค่ะ จ่ายไม่ไหวแล้ว เพราะจริงๆค่ะไม่มีเงินกินจริงๆค่ะทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือแค่พันกว่าบาท แล้วตอนนี้พ่อกับแม่รู้ว่าติดพนันอีกโทรมาด่าทุกวันวงเล็บพี่สาวตัวเองบอกนะครับ เวรกรรมชีวิต พังทุกอย่าง จากคนที่เคยมีครอบครัวที่ดีกำลังมีอนาคตกับงาน มีเพื่อนร่วมงานและพี่ร่วมงานที่ดี ต้องมาเสียเพราะพนันและที่สำคัญที่สุด ยังหนีหนี้พวกเขามาอีกเห็นไหมครับ สมเพชตัวเองจริงๆค่ะสุดท้ายนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะหนูก็จะพยายามกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนใหม่ หวังว่าทุกคนคงจะให้อภัยนะคะอดีตที่ผ่านมาหนูขอโทษจริงๆค่ะหนูอยากลืมมันแต่มันก็ลืมไม่ลงจริงๆค่ะ เลิกไปพร้อมๆกันค่ะขอบคุณค่ะ เห็นไหมครับทุกคน น้องผู้หญิง คนไหนที่กำลังเล่นสล็อตอยู่ แล้วทำงานในโรงงานหรือบริษัท ถ้าเงินเดือนระดับน้อง เลิกได้เลิกละได้ละ ลดได้ลดนะครับ ยิ่งอยู่ในช่วงสามสิบสี่ สามสิบห้านี่ต้องระวังให้ดีเลยนะครับผม ทุกคนเห็นแล้วนะครับ การพนันเนี่ย ไม่เคยทำให้ชีวิตใครเนี่ยดีขึ้นจริงๆยิ่งถ้าเราเล่นไปนานๆเนี่ย เราคิดว่าเราอาจจะใช้เงินจำนวนแค่นี้ จะไปตามเอาทุนที่เองเสียไปกลับมาคืน ยากครับ นั่นคือเข้าทางเขาเลย พวกเราเนี่ย กำลังเอาเงินจำนวนเยอะนะครับ ไปแลกกับเงินหลักร้อย ซึ่งมันไม่คุ้มเลย เปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ ความคิดที่ว่าอยากได้อยากมี อยากลงทุนเอาร้อยสองร้อยก็พออย่าไปคิดครับ ทำงานดีกว่า ได้แน่ๆ เราทำงานสามสิบวันถึงได้เงิน เราก็ต้องยอมรับ แล้วอยู่กับความเป็นจริงให้ได้ เราเห็นใครเล่นได้ได้ทุกวันก็ปล่อยเขาไป พวกคุณมาพนันกับผมไหม ว่าเพื่อนเราเล่น กับเราหยุดเนี่ย ในอนาคตเลย ใครจะมีชีวิตที่ดีกว่ากัน ไปสรุปตอนจบเลยนะครับ ผมคิดว่าพวกเราทุกคนถ้าหยุดตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ ผมว่าเราจะได้จิตใจที่ดี ได้ความสุขกลับคืนมา อดีตก็จะค่อยๆลบไปแผลมันก็จะค่อยๆหาย หนี้สินมันก็ค่อยๆลด แต่มันก็จะค่อยๆหมดไป จากการกระทำของเราการสร้างวินัยให้กับตัวเรา แต่เพื่อนเราคนไหนหรือใครบางคนที่ยังเล่นอยู่ บทสรุปนะครับ ก็จะมีหนี้สินเยอะ ไม่เหลืออะไรเลย มีแต่ความเครียดความเสียใจ แล้วก็ได้หนีหนี้หนีสินเข้าไป อย่างน้องผู้หญิงคนนี้ ผมพูดไม่ผิดแน่นอน ผมเห็นมาเยอะ แล้วก็ฟังเรื่องราวของคนอื่นมาเยอะ โดยรวมก็คือตัวผมนี่แหละ ตอนเล่นพนันและเข้าบ่อนใหม่ๆอ่ะ ผมมีความคิดว่าถ้าผมจะเอากำไรจากบ่อนวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ง่ายนิดเดียวเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เพราะผมมีเงินในบัญชีเยอะทุนหนา ตอนผมเล่นได้ผมก็โทรศัพท์ไปหาเพื่อน ตอนนั้นเพื่อนของผมเนี่ย ทำงานโรงงาน ค่าแรงอ่ะร้อยกว่าบาท ถ้าตีเป็นรายเดือนก็คือ เดือนละ หกพัน กว่าบาท ซึ่งน้อยมาก ผมก็คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ย เอ็งจะพอกินเหรอ เพื่อนก็บอกว่าเก็บเอา ผสมเอา เอาไว้สร้างบ้าน แล้วก็ซื้อวัวซื้อควายมาเลี้ยง ผมเองในตอนนั้นก็คิดว่าเออ พนักงานโรงงานเนี่ย มันก็อย่างนี้แหละ ทำงานไปเรื่อยๆยอมให้เขาดุเขาด่าเนาะ กว่าจะได้เงินไม่เหมือนเราอ่ะ มีธุรกิจหาเงินแป๊บเดียวก็ได้แล้ว คุณเชื่อไหม ตอนที่ผมหมด ไม่เหลืออะไรเลยในชีวิต ผมได้โทรไปหาเพื่อนเพื่อนของผมเนี่ยกลับไปอยู่บ้าน สร้างบ้านเสร็จแล้ว ซื้อวัวซื้อควายมาเลี้ยง ปลูกพืชผักสวนครัว ทำเศรษฐกิจพอเพียง ผมอายมาก ผมอายกับคำพูดของผมในวันนั้น นี่เขาเรียกว่า ไม่เข้าใจคุณค่าของเงินแล้วก็ประมาท เปรียบเสมือนกระต่าย ที่ออกตัวแรงมาก แล้วไปนอนหลับเกือบ ใกล้เข้าเส้นชัย แต่เต่ามันไปเรื่อยๆครับ ถ้าเหนื่อยก็หยุดพัก เจอปัญหาอะไรก็หยุดก่อน สุดท้ายมันก็เดินเข้าเส้นชัยอย่างมีสติ พอกระต่ายตื่นมาก็สายเกินแก้แล้ว เพราะการเข้าเส้นชัยในครั้งนั้น มันอาจจะเป็นการเข้าแค่ครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้ายของกระต่ายนะครับ ก็เหมือนพวกเราทุกคน เวลาครอบครัวให้โอกาสแล้ว แต่เราก็ไม่ยอมทำตาม ไม่ยอมเลิก รับปากเขาเป็นปีเป็นขลุ่ย แต่ก็ไม่ยอมทำตาม สุดท้ายเขาก็ทิ้งเราไป แล้วเราก็ต้องได้อยู่คนเดียวนะครับ โดยรวมมันก็จะประมาณนี้จริงๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ รวมถึงน้องนิด้วย ที่มาแชร์เรื่องราวของตัวเองให้กับทุกคนได้ฟังในครั้งนี้ คิดง่ายๆนะครับ การพนันน่ะมีได้มีเสีย พวกเราเจอกันบ่อย ได้ยินบ่อย แต่การทำงานนะครับ มีแต่ได้แต่ไม่มีเสียนะครับ ให้เราเปลี่ยนโหมดย้ายฝั่ง ไปอยู่ในสายงานนะครับ สิ่งไหนไม่ดีก็ทิ้งมันออกไป แล้วก็พยายามรักษาพฤติกรรมของตัวเอง กลับมาเป็นคนใหม่ ให้ได้ให้ไวที่สุดนะครับ ผมเอาใจช่วยทุกคนนะครับ สู้ต่อไปนะครับ โอเคนะผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ